ชื่อฝนนะคะ อายุ 32 ปีค่ะ เป็นมาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ เป็นฝ้ากระนะคะ รักษาโดยการยิงเลเซอร์ค่ะ แต่ว่าเลเซอร์ชนิดนี้ค่ะทำให้ฝ้ากระเป็นขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็มีความเข้มมากกว่าเดิมค่ะ
ชื่อบุ๋มค่ะ อายุ 36 ปี ก็เลี้ยงลูกด้วย แล้วก็ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองค่ะ เป็นคนผิวแห้งค่ะ ขาดความชุ่มชื้น แล้วก็มีฝ้ามีกระหน้าไม่กระจ่างใสด้วยค่ะ
เจสซี่นะคะ อายุ 26 ปีค่ะ ชื่นชอบแต่งหน้ามาก ก็เราจะเป็นคนที่ล้างหน้าผิดวิธีค่ะ ล้างหน้าไม่สะอาดจนทำให้เกิดสิว ชอบแกะสิวเอง บีบสิวเอง ผลเสียที่มันตามมาใช่ไหมคะ ก็คือว่ารอยดำจากสิวอะค่ะ ทั่วทั้งหน้าเลย
ติ๊กค่ะ อายุ 42 ปีค่ะ จากที่เราชอบการปลูกต้นไม้นะคะกลางแจ้งทำให้เราต้องโดนแสงแดดจัดๆอยู่เป็นประจำ ผลที่ตามมาก็คือเกิดฝ้าและจุดด่างดำบริเวณโหนกแก้มค่ะ
ชื่อแอนนะคะ อายุ 39 ปีค่ะ เป็นนักประชาสัมพันธ์ค่ะ ทำงาน PR Agency ค่ะ หลังจากที่แอร์แบบคลอดลูกอะค่ะ คือแอร์พบปัญหาที่เป็นสิวอะค่ะ แล้วก็เป็นเรื้อรังด้วย แล้วทำให้เกิดฝ้า ระยะเวลา 10 ปีอะรู้สึกว่าฉันคนเดิมหายไปไหนอะวันนั้นนะคะเรารู้สึกว่าเราอะไม่สวยอีกต่อไปแล้ว
ชื่อสอนนะคะ อายุ 29 ปีค่ะ โดยปกติแล้วอะค่ะ จะเป็นรอยดำจากสิว ซึ่งเกิดจากสเตียรอยด์หน้าแหกหน้าพัง แล้วก็ตอนนั้นนะคะ ก็คือใช้อะไรไม่ได้เลย เกือบจะเป็นซึมเศร้าเลยค่ะ
ปกติจะใช้เป็นแค่มอยเจอไรเซอร์ค่ะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ทาฝ้า แต่ว่าไม่เห็นผลเลยค่ะ รู้สึกว่าฝ้ากระดูไม่จางลงเลยค่ะ
ใครบอกว่า อุ๊ยครีมไหนดีนะคะ กดเลย ผลที่เกิดขึ้นนะคะ พังมากกว่าเดิมอีก
เป็นคนไม่ค่อยชอบทาครีมหลาย ๆ ตัว ก็อยากได้ผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในเรื่องผิวหน้าแข็งแรงนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ลดฝ้าลดกระจุดด่างดำแล้วก็ทำให้หน้าขาวใสค่ะ เราก็เลยแนะนำให้แฟนใช้ด้วยค่ะ ตอนนี้ผิวหน้าของแฟนก็แข็งแรงขึ้น แล้วตัวตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเป็นกระค่ะ ก็ดูจางลงด้วยค่ะ
รอยดำดีขึ้นแล้วก็หน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ จนคนรอบข้างทักว่ารอยดำจางลงนะ แล้วก็หน้าขาวใสขึ้นไปทำอะไรมา
จากที่เราเคยผิวแห้งนะคะ ผิวชุ่มชื่นขึ้น ฝ้ากระดูจางลงแล้วก็หน้าไม่แสบร้อนนะคะ เวลาโดนแดดรู้สึกมั่นใจในการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งที่เรารักค่ะ
2 สัปดาห์ได้ค่ะ รอยดำมันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เวลาเราจะไปประกวดแต่ละเวทีใช่ไหมคะ คือทีเนี้ยเรามั่นใจมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าผิวหน้าเราสวย
ฝ้าเนี่ยจางลง รอยดำเนี่ยลดลง ความมั่นใจที่หายไปนะคะ เหมือนแบบ ได้รับมันกลับมาแบบสมบูรณ์แบบมากๆอะ
ตอนนี้ค่ะไลฟ์สไตล์ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ค่ะ ก็คือสามารถถ่ายรูปเซลฟี่หน้าสดได้เลย อยากจะให้ทุกคนนะคะเลือกครีมที่มีอย.ชัดเจน แล้วก็หน้าบรรจุภัณฑ์เขียนอย่างชัดเจนนะคะ ว่าผสมอะไรไปบ้าง เพราะว่าถ้าหน้าเราพังขึ้นมาค่ะ ไม่คุ้มเสียแน่นอน
สำหรับใครนะคะที่คิดจะไปทำเลเซอร์นะคะ ลองเปิดใจนะคะ ใช้ครีมของ Dr.Rida นะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าเห็นผลจริงค่ะ
ลองเปิดใจใช้ครีม Dr.Rida ครีมฝ้าที่ไม่ทำให้หน้าบางค่ะ
เนื้อครีมบางเบา สบายหน้าทาตัวเดียวจบค่ะ
ลองเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ Dr.Rida ดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังค่ะ รับรองมงทุกเวทีค่ะ